ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์โรนัลโดเริ่มต้นกันที่ เอาละครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ วันนี้เราจะมาสรุปข่าวเด่นข่าวร้อน และเรื่องราวที่น่าสนใจของกองหน้าซุปเปอร์สตาร์คริสเตียโน โรนัลโดซึ่งต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะครับ ชีวิตของชายผู้นี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องราวของฟุตบอลเพียงอย่างเดียว แต่มันยังเกี่ยวข้องไปถึงการเมืองระดับสูง กระแสแฟนบอลที่พุ่งพล่าน ถึงขั้นบุกเข้าโรงแรม และการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของตัวเขาเองด้วย เราจะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ข่าวโตในระดับโลกก่อนเลยนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองมากๆ เพราะว่าคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปพบปะกับโดนัลด์ ทรัมป์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ทำเนียบขาวเลยทีเดียว ถือเป็นงานระดับ high profile ที่น่าสนใจอย่างยิ่งยวด การเข้าพบกันในครั้งนี้นะครับ ถือเป็นภาพที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนัก ที่เราจะได้เห็นกองหน้าซูเปอร์สตาร์ระดับไอคอนของวงการฟุตบอลโลกแบบนี้ ได้มาเจอกับผู้นำแห่งสหรัฐอเมริกาที่กรุงวอชิงตันดีซี โดยงานนี้นะครับโรนัลโดเนี่ยปรากฏตัวต่อสาธารณะในสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ นับตั้งแต่ปี 2016 ซึ่งการมาเยือนครั้งนี้ก็เพื่อเข้าร่วมงานดินเนอร์สุดพิเศษที่ถูกจัดขึ้นโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงเลย ซึ่งงานเลี้ยงอาหารค่ำนี้นะครับไม่ได้มีแค่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์และคริสเตียโน โรนัลโดเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีการรวบรวมบุคคลสำคัญจากวงการกีฬา เทคโนโลยี และธุรกิจนานาชาติเอาไว้ด้วย อย่างที่บอกไปครับว่าคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของอัลนาเซอร์เนี่ยนะครับคือหัวใจสำคัญของค่ำคืนนั้นเลย และการพบกันครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ระหว่างวอชิงตัน และริยาดซึ่งเป็นเมืองหลวงของซาอุดีอาระเบียอีกด้วย ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ณเวลานี้โรนัลโดเนี่ยค้าแข้งอยู่ในซาอุดีโปรลีก และบทบาทที่โดดเด่นของเขาในลีกฟุตบอลซาอุดีอาระเบีย ก็ทำให้เขากลายเป็นหน้าเป็นตาของลีกประเทศนี้ไปโดยปริยาย ในงานนะครับท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็เปิดงานด้วยการกล่าวถึงแขกระดับสูงหลายคนที่มาร่วมงาน ซึ่งในบรรดาแขกเหล่านั้นก็มีจานนีอินฟันติโน ประธานฟีฟ่าและอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอยู่ในงานนี้ด้วย โดยก่อนหน้างานนี้นะครับท่านผู้นำแห่งเมืองลุงแซมเนี่ยก็ได้ต้อนรับจานนีอินฟันติโน ประธานฟีฟ่าเข้ามาในออฟฟิศห้องรูปไข่ก่อนหน้านี้แล้วด้วย และอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยี ก็มาร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำนี้เช่นกันนะครับ โดยเขาได้เข้าร่วมกับผู้นำธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลท่านอื่น ๆ อย่างทิมคุก ซึ่งเป็น CEO ของ Apple ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มัสก์ได้เข้าทำเนียบขาว นับตั้งแต่ก้าวลงจากตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายประสิทธิภาพการทำงานของรัฐบาลทรัมป์เมื่อเดือนเมษายน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงเวลาที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุดในงาน ก็คือตอนที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ได้เอ่ยถึงกองหน้าคริสเตียโน โรนัลโดโดยตรงเลย ท่านทรัมป์เนี่ยกล่าวติดตลกออกมานะครับว่า ลูกชายของผมเป็นแฟนตัวยงของคริสเตียโน โรนัลโด และผมคิดว่าเขาเคารพผมมากขึ้นอีกหน่อย หลังจากที่ผมแนะนำเขา คำพูดนี้ก็เรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนในห้องไปได้อย่างสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว ทรัมป์ยังหันไปพูดกับดาวเตะชาวโปรตุเกสผู้นี้โดยตรงอีกว่า ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นเจ้าภาพต้อนรับโรนัลโด และยังพูดถึงลูกชายของตัวเองอย่างบารอนทรัมป์ว่าได้เจอกับโรนัลโดแล้ว และเชื่อว่าตอนนี้บารอนคงจะเคารพพ่อของเขามากขึ้นนิดหน่อย เพียงแค่ที่เขาแนะนำโรนัลโดให้รู้จัก ซึ่งในวันเดียวกันนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็ได้ต้อนรับมกุฎราชกุมารซาอุดีอาระเบีย โมฮัมเหม็ดบินซัลมาน ณ ห้อง Oval Office ด้วยเช่นกัน ขณะที่โรนัลโดเองนะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขา ซึ่งมีผู้ติดตามถึง 668 ล้าน follower เลยทีเดียว และข้อความของเขาก็กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว โดยแทนที่จะเป็นคำขอบคุณแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสผู้นี้กล่าวด้วยถ้อยคำที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากๆ ข้อความที่โรนัลโดโพสต์คือ ขอขอบคุณท่านประธานาธิบดีสำหรับคำเชิญและการต้อน
รับอย่างอบอุ่นที่คุณและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งมอบให้ผมและว่าที่ภรรยาของผม พวกเราทุกคนมีบางสิ่งที่มีคุณค่าให้แบ่งปัน และผมพร้อมที่จะทำหน้าที่ของผม ในการร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ สร้างอนาคตที่เปี่ยมด้วยความกล้าหาญความรับผิดชอบ และสันติภาพที่ยั่งยืน โอ้โห เป็นคำกล่าวที่สวยงามและมีความหมายมากจริง ๆ ครับ การพบกันครั้งนี้นะครับก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการอุ่นเครื่องกระชับมิตร ระหว่างสหรัฐอเมริกา และโปรตุเกสก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลก โดยสื่อฟุตบอลชื่อดังจากอังกฤษอย่าง The Athletic ก็ยืนยันว่าการอุ่นเครื่องนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ คาดว่าการแข่งขันนัดนี้จะจัดขึ้นในเดือนมีนาคม 2026 ที่สนาม Mercedes-Benz Stadium ในแอตแลนตานะครับ ซึ่งได้รับการอนุมัติหลังจากที่โปรตุเกสคว้าสิทธิ์เข้ารอบฟุตบอลโลกโดยอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่าการแข่งขันนัดนี้จะเป็นเกมแรกที่โรนัลโดจะได้ลงเล่นบนแผ่นดินอเมริกาในรอบ 12 ปีเลยทีเดียว โดยครั้งสุดท้ายที่เขาลงเล่นในสหรัฐอเมริกา คือเดือนสิงหาคม 2014 ตอนนั้นเขาลงเล่นเป็นตัวสำรองให้กับเรอัลมาดริดในเกมกระชับมิตรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นอดีตสโมสรของเขาเองนะครับ การที่กองหน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสไม่ได้ลงเล่นในสหรัฐอเมริกามายาวนานขนาดนี้ ก็เกิดขึ้นหลังจากที่แคทเธอรีนมายอร์กาซึ่งเป็นนางแบบชื่อดัง ได้กล่าวหาเขาในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ ระหว่างที่เขาไปเที่ยวพักผ่อนที่ลาสเวกัสในปี 2009 ถึงกระนั้นนะครับ ข้อกล่าวหานี้ก็ได้รับการปฏิเสธอย่างหนักแน่นจากโรนัลโดมาโดยตลอด และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีการตั้งข้อหาใด ๆ เกิดขึ้นมาเลยครับ เรื่องราวที่เราพูดถึงนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวล มันก็เข้ามาเชื่อมโยงกับฟุตบอลโลก 2026 ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกจะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน โดยกองหน้าโรนัลโดเองเนี่ยนะครับกำลังเตรียมพร้อมสำหรับฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเขาอาจจะพลาดการแข่งขัน 2 นัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มก็ตามนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นเราจะได้เห็นภาพข่าวที่ผู้ทรงอิทธิพลจาก 2 วงการ อย่างโรนัลโดกับทรัมป์มาเจอกันอีกไหม คงต้องมาลุ้นกันอีกที แต่พอเราพูดถึงฟุตบอลโลก 2026 มันก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ และเป็นดราม่าเกิดขึ้นมาจนได้ครับ นั่นคือกรณีที่ฟีฟ่าเนี่ยได้ทำการโพสต์ภาพโปสเตอร์โปรโมทการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 ในช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง โดยโปสเตอร์ดังกล่าวเนี่ยเป็นการรวบรวมซูเปอร์สตาร์นักเตะจากประเทศต่างๆ มาอยู่ด้วยกัน โดยมีคอนเซปต์คือ 1 คนต่อ 1 ประเทศ ในโปสเตอร์ตัวนี้นะครับก็มีทั้งกองหน้าลิโอเนลเมสซี่จากทีมแชมป์โลกอาร์เจนตินา กองหน้าคิลิยันเอ็มบัปเป้ของฝรั่งเศส กองหน้าเออร์ลิงฮาลันด์ของนอร์เวย์ กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากอียิปต์ และกองกลางวาตารุเอนโดของญี่ปุ่นเป็นต้นนะครับ ทว่าสิ่งที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกนั้นต้องส่งเสียงท้วงคือโปสเตอร์ตัวนี้ครับ ไม่มีรูปของกองหน้าคริสเตียโนโรนัลโดซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสอยู่ในรูปเลย แต่ทางฟีฟ่ากลับเลือกกองกลางบรูโน่ แฟร์นันเดสมาเป็นตัวแทนของทีมฝอยทองหรือโปรตุเกสแทน ซึ่งนี่แหละครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แฟนบอลจำนวนมาก ส่งเสียงไม่พอใจว่าทำไมถึงไม่เลือก CR7 มาขึ้นโปสเตอร์ในฐานะตัวแทนของโปรตุเกส มีแฟนบอลเข้าไปถล่มคอมเมนต์ในทุกช่องทางของฟีฟ่าเลยนะครับ ทำนองว่าฟีฟ่าตัดโรนัลโดออกจากโปสเตอร์ ยากที่จะเข้าใจ เขาคือหน้าตาของทุกทัวร์นาเมนต์ หรือบางคนก็บอกว่านี่คือหน้าตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกีฬาโลกอย่างไม่ต้องถกเถียง หรือแม้กระทั่งคำถามที่ว่าโปสเตอร์บอลโลกที่ไม่มีโรนัลโดนี่มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ กระแสแง่ลบที่มันถาโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วงเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ฟีฟ่าตัดสินใจลบภาพโปสเตอร์ตัวนี้ออกจากทุกช่องทางเลย โดยไม่มีการอธิบายเหตุผลใด ๆ ทั้งสิ้น แต่แหล่งข่าวก็เชื่อกันว่า พวกเขาน่าจะไปแก้รูปโปสเตอร์ใหม่ เพื่อที่จะเอาโรนัลโดกลับมาอยู่ในรูปอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ เพราะเขาคือหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลโลก การที่ฟีฟ่าต้องลบโปสเตอร์ออกไป
ทั้งที่มีชื่อของกองกลางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นตัวแทนของโปรตุเกส ก็สะท้อนให้เห็นว่าคริสเตียโน โรนัลโดยังคงมีอิทธิพลต่อโลกฟุตบอลอย่างมหาศาลจริงๆ และไม่ว่าเขาจะอยู่ในช่วงวัยใด หรือเล่นอยู่ในลีกไหนก็ตาม ชื่อของ CR7 ก็ยังคงเป็นที่ต้องการ และเป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่เสมอ พูดถึงความยิ่งใหญ่กันแล้วนะครับ เรามาดูกันที่สถานะทางการเงินของกองหน้าซูเปอร์สตาร์ผู้นี้กันบ้าง ที่ต้องบอกว่าน่าตะลึงงันมากๆ เมื่อ Forbes ซึ่งเป็นสื่อด้านธุรกิจชื่อดัง ได้ออกมาเผย 10 อันดับของนักเตะที่ทำรายได้สูงสุดของโลกประจำปี 2025 ผลปรากฏว่าคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสและอัลนาสเซอร์เนี่ยนะครับ ยังคงครองแชมป์เป็นอันดับหนึ่งของนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดอยู่ โดยมีรายได้สูงถึง 280 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ซึ่งตัวเลขนี้นะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วถึง 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สาเหตุหลักๆ ก็มาจากการที่เขาเพิ่งต่อสัญญากับอัลนาสเซอร์ออกไปอีก 2 ปีนั่นเองครับ ซึ่งรายได้ในระดับนี้เนี่ยนะครับ มันมากกว่ากองหน้าลีโอเนลเมสซี่ แนวรุกทีมชาติอาร์เจนตินาและอินเตอร์ไมอามีที่อยู่ในอันดับ 2 ถึงเกือบเกือบ 2 เท่าเลยทีเดียว โดยเมสซี่มีรายได้อยู่ที่ 130 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนอันดับ 3 เนี่ยก็คือกองหน้าคาริมเบนเซม่า อดีตทีมชาติฝรั่งเศสและอัลอิตติฮัดที่มีรายได้ 104 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และที่น่าสนใจคือเพื่อนร่วมทีมอัลนาเซอร์ของโรนัลโดอย่างกองหน้าซาดิโอมาเน่ก็ติดโผอยู่ในอันดับที่ 8 ด้วย ด้วยรายได้ 54 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การที่โรนัลโดสามารถรักษาตำแหน่งนักเตะที่มีรายได้สูงสุดในโลก เอาไว้ได้ในวัยใกล้ 40 ปี แถมยังทำตัวเลขรายได้ให้สูงขึ้นจากปีก่อนด้วยเนี่ย มันเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงมูลค่าและการเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับแม่เหล็กดึงดูด ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้เลย ทีนี้ครับเรามาดูอีกเรื่องราวที่เป็นข่าวดัง และสะเทือนอารมณ์แฟนๆ ในประเทศจีนกันบ้างนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ เมื่ออัลนาเซอร์ทีมต้นสังกัดของโรนัลโดในซาอุดิโปรลีกเนี่ยได้เดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นและมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง 2 แมตช์ที่ประเทศจีน เดิมทีนะครับอัลนาเซอร์ที่ไปลงฝึกซ้อมอยู่ที่เมืองเซินเจิ้นเนี่ยมีโปรแกรมจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับ 2 ทีมในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกได้แก่พบกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวในวันพุธที่ 24 มกราคม และอีก 4 วันถัดมาก็คือพบกับเจ้อเจียง FC แน่นอนว่าการมาของกองหน้าซูเปอร์สตาร์คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยทำให้แฟนบอลชาวจีนตื่นเต้นมากๆ ถึงขนาดมีแฟนคลับจำนวนมหาศาลเนี่ยมารวมตัวกัน ซึ่งทุกคนสวมเสื้อฟุตบอลที่สกรีนชื่อของโรนัลโด พร้อมทั้งยังแสดงท่าดีใจอันเป็นเอกลักษณ์ของ CR7 อย่างท่าซิล SIUUS แบบพร้อมเพรียงกัน เพื่อต้อนรับขวัญใจของพวกเขา ด้วยบรรยากาศเนี่ยมันเต็มไปด้วยความหวัง และความสุขที่จะได้เห็นไอดอลของตัวเองลงเล่นในแผ่นดินจีน แต่โชคชะตาก็เล่นตลกครับ กัปตันทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยเกิดดวงแตกได้รับบาดเจ็บในช่วงฝึกซ้อมเข้าจนได้ และสโมสรก็ออกมายืนยันเลยนะครับว่า โปรแกรมการแข่งขันอุ่นเครื่องที่เตรียมเอาไว้ทั้ง 2 แมตช์เนี่ยจำเป็นต้องเลื่อนออกไป ซึ่งทางสโมสรก็ได้แจ้งว่าจะมีการคืนเงินให้เต็มจำนวนแก่แฟนบอลที่ซื้อตั๋วเข้าชมด้วย แม้จะมีการคืนเงินให้แล้วนะครับ แต่งานนี้เนี่ยคอลูกหนังบางส่วนก็ไม่พอใจอย่างแรงเลยทีเดียว พวกเขารู้สึกผิดหวังและโกรธจัด เพราะพวกเขารอคอยวันที่จะได้เห็นกองหน้าโรนัลโด ลงสนามจนถึงขนาดมีการรวมตัวกันกว่า 100 คน บุกเข้าไปที่โรงแรมที่อัลนาสเซอร์พักอยู่ พร้อมทั้งตะโกนเรียกชื่อโรนัลโดดังสนั่นลั่นทุ่งเลยครับ เมื่อสถานการณ์เริ่มวุ่นวาย และกระแสความโกรธมันเริ่มพุ่งสูงขึ้น ตำนานแข้งรีอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้นี้ก็ไม่รอช้าครับ เขาออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเองเลย เพื่อที่จะให้สถานการณ์อันวุ่นวายนี้สงบลง โดยกองหน้าโรนัลโดเนี่ยยืนยันอย่างหนักแน่นครับว่า เขาได้รับบาดเจ็บจริง ๆ ไม่ได้เป็นการแกล้งหรือหนีการลงเล่นแต่อย่างใด ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ โรนัลโดยังได้ให้สัญญากับแฟนบอลชาวจีนด้วยว่า ตัวเขาและเพื่อนร่วมทีมอัลนาสเซอร์จะกลับมาเล่นที่ดินแดนหมีแพนด้าแห่งนี้อีกครั้งอย่างแน่นอน ซึ่งคำพูดของเขาเนี่ยแสดงออกถึงความรักที่มีต่อแฟนบอลและประเทศจีนอย่างชัดเจน โรนัลโดร่ายยาวออกมาด้วยถ้อยคำที่กินใจเลยครับ เขาบอกว่า ผมรักประเทศนี้คือประเทศจีน ผมรักที่นี่ ผมรักทุกๆ คนที่นี่ด้วย และผมอยากลงเล่นเพื่อพวกคุณ ก็อย่างที่คุณรู้ในวงการฟุตบอล มีบางสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ ผมเล่นฟุตบอลมานานถึง 22 ปี และผมเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บมากนัก ดังนั้นผมรู้สึกเสียใจ เพราะอัลนาเซอร์และตัวผมมาที่จีนเพื่อที่จะได้สนุกกับทัวร์ครั้งนี้ เขายังเสริมต่อไปด้วยครับว่า ผมเคยมาที่จีนนับตั้งแต่ฤดูกาล 2003 ถึง 2004 ดังนั้นผมรู้สึกว่าที่นี่คือบ้าน มันเป็นบ้านหลังที่ 2 ของผมเลยนะครับ ผมรู้สึกพิเศษกับที่นี่เสมอ ผมเสียใจจริง ๆ ผมรู้ว่าพวกคนก็เสียใจเช่นกัน โดยเฉพาะผู้คนที่รักคริสเตียโน แต่เราต้องดูว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุด เราไม่อยากยกเลิกการแข่งขัน เราอยากลงเล่น และจะกลับมาที่นี่ เราจะกลับมา เขาปิดท้ายด้วยการวิงวอนให้แฟนบอลเข้าใจครับว่า โชคร้ายจริง ๆ ผมมีปัญหาบางอย่าง แต่นี่คือส่วนหนึ่งของฟุตบอลและชีวิตผม ผมอยู่ที่นี่ ผมอยู่กับแฟนบอล ผมอยู่กับชาวจีน และผมยังคงอยู่ที่นี่ต่อไป เราเสียใจ เพราะเรารู้ว่าเรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ เราจะกลับมาเพื่อทำให้ชาวจีนมีความสุข นี่คือเป้าหมายของผม ผมอยากลงเล่นเพื่อพวกคุณ ผมหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจสถานการณ์ของนักเตะคนหนึ่ง ซึ่งหลังจากคำแถลงนี้ออกมานะครับ ก็ทำให้กระแสความโกรธและความไม่พอใจของแฟนบอลชาวจีนนั้น ลดลงไปได้เป็นอย่างมาก และการเดินทางของโรนัลโดในฐานะนักเตะซูเปอร์สตาร์มันก็ยังไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นนะครับ เรามาดูในมุมของอนาคตในวงการลูกหนังกันบ้าง เพราะล่าสุดคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยครับว่า ฟุตบอลโลก 2026 จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาในการแข่งขันระดับนี้ ดาวยิงวัย 40 ปีจากอัลนาเซอร์ที่ยิงไปแล้ว 953 ประตูตลอดเส้นทางอาชีพ ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติเนี่ยได้กล่าวในระหว่างการให้สัมภาษณ์ในงาน Tourism Summit ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบีย ถึงอนาคตในทีมชาติว่า แน่นอนเลย ฟุตบอลโลก 2026 จะเป็นครั้งสุดท้ายของผม เขาให้เหตุผลว่าผมจะอายุ 41 ปีในตอนนั้น และผมคิดว่านั่นจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการแข่งขันระดับใหญ่ครั้งสุดท้ายของชีวิต ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับโรนัลโดเคยพูดไว้ว่าเขาจะเลิกเล่นในเร็วๆนี้ และล่าสุดเจ้าตัวก็ยืนยันอีกครั้งครับว่า การอำลาสนามน่าจะเกิดขึ้นภายใน 1 หรือ 2 ปีข้างหน้านี้แหละ เขาอธิบายคำว่าเร็วๆนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจเลยครับว่า พูดตามตรงนะครับ เมื่อผมบอกว่าเร็วๆนี้มันอาจหมายถึงอีก 1 หรือ 2 ปีที่ผมยังคงอยู่ในเกมฟุตบอล และยังย้ำถึงความมุ่งมั่นที่ยังเหลือล้นว่า ผมยังรักในสิ่งที่ทำยังมีแรงขับเคลื่อน และจะพยายามต่อไปจนถึงวันที่รู้สึกว่าร่างกายและใจพร้อมจะบอกลาจริงๆ CR7 เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 5 สมัย เคยพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ยูโร
2016 มาแล้วนะครับ แต่ฟุตบอลโลกคือหนึ่งในไม่กี่ trophy ที่ยังขาดหายไปจากตู้เกียรติยศของเขาณตอนนี้ ทีมของโรเบโต มาร์ติเนสก็ได้การันตีการผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้พวกเขาต้องลุ้นตั๋วไปฟุตบอลโลก โดยต้องชนะสาธารณรัฐไอร์แลนด์ในเกมคัดเลือก แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำสำเร็จ และได้ตั๋วเข้าไปรอบสุดท้ายแล้ว ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวโรนัลโด พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ